ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะในคลิปการสอนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ในการสอนเรื่องการประมาณค่านะคะ เรื่องสุดท้ายของเรานะคะ ซึ่งก็คือการประมาณค่าจำนวนเต็มล้านนั่นเองนะคะ วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้นะคะหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจหลักการประมาณค่าของจำนวนนับนะคะ เมื่อสองนะคะ เมื่อกำหนดจำนวนให้นะคะ นักเรียนก็จะต้องสามารถบอกการประมาณค่านะคะ ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มสิบ เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น และก็เต็มล้านได้นะคะ การประมาณค่าจำนวนเต็มล้านนะคะ เรามารู้จักจำนวนเต็มล้านกันก่อนนะคะ จำนวนเต็มล้านก็ได้แก่นะคะ หนึ่งล้านใช่ไหมคะ จำนวนเต็ม สองล้าน สามล้านนะคะ สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้านไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึง เก้าล้านนั่นเองนะคะ โดยนะคะในการประมาณค่านะคะ ก็จะมีหลักการประมาณค่านะคะ ดังนี้นะคะ เขาให้เราพิจารณานะคะ พิจารณาเลขโดดในหลักแสนนะคะ ในหลักแสนของจำนวนนั้นๆนะคะ ถ้านะคะ ถ้าหาก เลขโดดในหลักแสนนั้นนะคะ มีค่าน้อยกว่า ห้าแสนนะคะ ก็ให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านที่น้อยกว่าจำนวนนั้นนะคะ หรือคุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ หรือก็คือการตัดทิ้งนะคะ แต่ถ้าหากเป็นการประมาณค่านะคะ แล้วเราพบว่าเลขนั้นนะคะ เลขโดดในหลักแสนนั้นนะคะ มีค่ามากกว่า ห้าแสนนะคะ ขึ้นไป ก็ให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านที่มากกว่าจำนวนนั้นนะคะ หรือพูดง่ายๆที่เราเคยเรียนรู้กันไปก็คือการ ปัดขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ เรามาดูตัวอย่างเขาบอกว่ารถสปอร์ตราคา เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า ก่อนอื่นให้เราพิจารณาก่อนใช่ไหมคะว่า เจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็มล้านใดกับเต็มล้านใดนะคะ เจ็ดล้านหกแสนนะคะ ก็จะอยู่ระหว่าง เจ็ด ล้านใช่ไหมคะ อ่า อยู่ระหว่างจำนวนเต็มล้านคือ เจ็ด ล้าน และ แปด ล้าน อยู่ระหว่างสองจำนวนนี้ เจ็ดล้านและแปดล้านนะคะ หลักการถัดมาคือให้เราพิจารณาที่เลขโดดของจำนวนนั้นนะคะ เลขโดดในหลักแสน พิจารณาเลขโดดในหลักแสน เลขโดดในหลักแสนนะคะ ในหลักแสน อ่าว่าเป็นจำนวนใดนะคะ ซึ่งจำนวนนี้นะคะก็คือเลขหกนะคะ เลขหกอยู่ในหลักแสนมีค่าเป็นหกแสนใช่ไหมคะ เลขโดดอยู่เลขหกอยู่ในหลักแสนมีค่าเป็นหกแสน หกแสนเป็นยังไงกว่าห้าแสนคะ หกแสนมีค่ามากกว่า ห้าแสนนะคะ เมื่อมีค่ามากกว่า ห้าแสน แบบนี้นะคะ ในการประมาณค่าให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนที่มากใช่ไหมคะ ในการประมาณค่าให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนที่มาก หรือว่าเป็นการปัดขึ้นนะคะ เราจึงประมาณค่าของจำนวนนะคะ เจ็ดล้านหกแสนนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ จึง ประมาณได้ว่า นะคะ เป็น แปดล้านนั่นเอง อ่า หรือเราจะใช้สัญลักษณ์นะคะ แทนการเขียนคำว่าประมาณนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์แทนการเขียนคำว่าประมาณนะคะ ก็คือนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ จะคล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แต่ไม่ตรงเนาะ ไม่ตรงเหมือนเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ตัวนี้คือสัญลักษณ์แทนคำว่าประมาณนะคะ ประมาณ แปดแสนบาท แปดล้านบาท ขออภัยนะคะ รถสปอร์ตคันนี้ราคาประมาณ แปดล้านบาทนั่นเองค่ะ อ่า ถัดไปนะคะ เรามาดูที่ข้อถัดไปนะคะ เขาบอกว่าบ้านเดียวนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ ราคานะคะ สิบสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะคะ สิบสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะคะ พิจารณาเลขนะคะ สิบสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นนะคะ อยู่ระหว่าง จำนวนเต็มล้านใด จำนวนเต็มล้านก็คือ สิบสอง ล้านใช่ไหมคะ อยู่ระหว่าง สิบสอง ล้านนะคะ อ่าและ สิบสาม ล้านใช่ไหมคะอยู่ระหว่าง สิบสอง และ สิบสาม ล้านนะคะ หลักการถัดมานะคะให้เราพิจารณาเลขโดดในหลักแสนใช่ไหมคะพิจารณาเลขโดดในหลักแสนซึ่งก็คือในจำนวนนี้นะคะคือสี่นะคะเลขโดดอ่าเลขสี่อยู่ในหลักแสนมีค่าเป็นสี่แสนนะคุณครูจะเขียนย่อๆนะคะ สี่แสนนะคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าห้าแสนคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะน้อยกว่าห้าแสนนะคะ เมื่อมันน้อยกว่าห้าแสนแบบนี้นะคะให้เราพิจารณาเป็นจำนวนเต็มล้านที่น้อยกว่า สิบสองล้านสี่แสนซึ่งก็คือ สิบสอง ล้านใช่ไหมคะถ้ามันน้อยกว่าให้พิจารณาเป็น ค่าประมาณที่น้อยกว่านะคะหรือที่เรา เคย เรียนรู้กันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูก็กระซิบบอกว่าเป็นการตัดทิ้งใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่การตัดทิ้งเลยเนาะ อ่าไม่ใช่การตัดทิ้งแล้วหายไปนะคะให้พิจารณาเป็นจำนวนที่น้อยกว่านะคะ โอเคนะคะเราก็จะประมาณนะคะประมาณใช้สัญลักษณ์เลยนะคะสิบสองล้าน สี่แสนเก้าหมื่นบาทนะคะก็จะประมาณได้ว่าเป็น สิบสองล้านนั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้นบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะมีราคาประมาณ สิบสองล้านบาทนั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูตัวอย่างที่เป็นตัวเลขกันดีกว่านะคะ คุณครูกำหนดตัวเลขให้คือ สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยสามสิบสี่ นะคะ วิธีทำนะคะให้เราดูก่อนนะคะว่าตัวเลขนี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มล้านใดกับเต็มล้านใดคะ อยู่ระหว่างสามล้านใช่ไหมคะอ่า อยู่ระหว่างสามล้านและ สี่ล้านเนาะ อยู่ระหว่างสามล้านและสี่ล้านนะคะทีนี้พิจารณา เลขโดดในหลักแสนใช่ไหมคะพิจารณาเลขโดดในหลักแสนว่า เป็นเลขใดอ่าในจำนวนนี้คือเลขเก้านะคะเก้าอยู่ในหลักแสนมีค่าเป็นเก้าแสน เก้าแสนเป็นยังไงกว่าห้าแสนคะ เก้าแสนมากกว่าห้าแสนใช่ไหมคะ เก้าแสนมากกว่าห้าแสน อ่า เราจึงต้องประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มล้านที่มากกว่าใช่ไหมคะ จำนวนเต็มล้านที่มากกว่าก็คือ สี่ล้านนั่นเอง จำนวนเต็มล้านที่มากกว่าก็คือ สี่ล้านนะคะ ดังนั้น อ่า สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสี่นะคะ จึงประมาณได้ว่าเป็น สี่ล้านนั่นเอง อ่า จึงประมาณได้เป็น สี่ล้านนะคะ อ่า ขออภัยนะคะ โอเค สี่ล้านนะคะ อ่า สรุปนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ หลักการประมาณค่าจำนวนเต็มล้านก็ง่ายๆนะคะ ให้เราพิจารณาไปที่เลขโดดในหลักแสนใช่ไหมคะ พิจารณาเลขโดดในหลักแสน ถ้า น้อยกว่า ห้าแสน นะคะ ให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านที่น้อยกว่า หรือพูดง่ายๆก็คือการ ตัดทิ้งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากมากกว่า ห้าแสน ขึ้นไปนะคะ เป็น ห้าแสน ขึ้นไปนะคะ ก็ให้เราพิจารณาจำนวนเต็มล้านที่มากกว่านะคะ หรือ เราจะพูดง่ายๆว่ามันคือการปัดขึ้นนั่นเอง โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ใบงานที่สาม แล้วก็ส่งงานด้วยนะคะ โอเคแล้วพบกันใหม่นะคะ ในคาบเรียนหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ